สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะ ตุ๊กจะมาแบ่งปันบรรยากาศและเรื่องราวของเมืองบนยอดเขากับป้อมปราการที่ยิ่งใหญ่ประจำเมืองค่ะ ตอนนี้ตุ๊กอยู่ที่เมืองบนยอดเขาที่ชื่อว่า Montalcino และกำลังจะเดินตรงไปที่ป้อมปราการประจำเมืองค่ะ โอ้มันดูยิ่งใหญ่และสวยงามมากค่ะ มองไปที่คนสิคะ ตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ ข้างในนี้ค่ะเป็นลานโล่งกว้างค่ะ มองเห็นคนเดินอยู่ข้างบนด้วยค่ะ แต่ตุ๊กพยายามมองหาบันไดค่ะ มองหายังไงก็ไม่เจอค่ะ ไม่รู้ขึ้นไปได้ยังไงค่ะ และแล้วตุ๊กก็มาอยู่ข้างบนค่ะ ป้อมปราการแห่งนี้นะคะ บันไดจะถูกซ่อนไว้ข้างในกำแพงค่ะ ถ้าไม่มีคนบอกคงต้องเดินวนหา แล้วก็ใช้เวลานานน่าดูค่ะ ต้องเดินไปเรื่อยๆ บนทางที่แคบๆ พร้อมกับชมวิวของเมืองไปพร้อมๆกันค่ะ มันดูสวยงามมากค่ะ ในใจก็คิดขอบคุณในทุกๆสิ่งในหลายๆอย่างที่ทำให้ป้อมปราการแห่งนี้ยังคงสภาพที่สมบูรณ์ ป้อมปราการแห่งนี้ค่ะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ยุคกลางคือเมื่อประมาณ 600 กว่าปีที่ผ่านมา โอ้โห ยาวนานมากเลยใช่ไหมคะ การมาเดินบนจุดนี้นะคะทำให้ตุ๊กรู้สึกถึงสงครามในอดีตค่ะ ที่มีแม่ทัพและทหารเป็นด่านหน้า พร้อมกับคนในเมืองที่อยู่แบบรอคอยความหวัง หวังที่จะชนะค่ะ มันเหมือนกับยุคปัจจุบันนี้ค่ะ ที่เรากำลังต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 โดยมีบุคลากรทางการแพทย์เป็นแม่ทัพอยู่เบื้องหน้า คิดแล้วมันช่างไม่ต่างกันเลยค่ะ ตุ๊กเดินไปเรื่อยๆค่ะ บนช่องทางที่แคบๆของกำแพง จากนั้นตุ๊กก็มาสะดุดที่จุดนี้ค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะมีบันไดโบราณที่ถือว่าสมบูรณ์วางอยู่ค่ะ และมีเหล็กกั้นไว้ไม่ให้คนเข้าไป ต้องมองขึ้นไปข้างบนอย่างช้าๆค่ะ แล้วก็เห็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆสำหรับผ่านได้หนึ่งคน มันทำให้จินตนาการถึงสงครามในอดีตค่ะ ป้อมปราการแห่งนี้นะคะ ปัจจุบันเป็นสถานที่พิเศษสำหรับเทศกาลคอนเสิร์ตและกิจกรรมต่างๆค่ะ อย่างเช่น เทศกาลดนตรีแจ๊สและไวน์อันโด่งดัง ซึ่งจะจัดขึ้นในทุกๆปีของเดือนกรกฎาคมค่ะ และแล้วนะคะ ตุ๊กก็มาถึงจุดสิ้นสุดของทางเดินบนกำแพงนะคะ ตุ๊กเปิดประตูค่ะ เพื่อที่จะลงไปข้างล่างนะคะ และตุ๊กก็เจอห้องค่ะ ห้องขนาดใหญ่นะคะ ที่โล่งกว้างค่ะ ตุ๊กคิดว่าสมัยก่อนที่ตรงนี้น่าจะเป็นที่กักเก็บอาวุธนะคะ แล้วก็เตรียมกำลังคนเพื่อที่จะออกไปต่อสู้กับข้าศึกค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กลงมาจากป้อมปราการค่ะ และก็มานั่งอยู่ในหมู่บ้านนะคะ นั่งพักสักครู่ค่ะ ก่อนไปเดินชมหมู่บ้านกัน บ้านเหล่านี้นะคะถูกสร้างและออกแบบในยุคกลางค่ะ เป็นอะไรที่แปลกตาดูเป็นเอกลักษณ์และบ่งบอกถึงความเป็นอยู่ของคนในอดีต ในยุคกลางได้เป็นอย่างดีค่ะ นั่งพักได้สักครู่นะคะ ตุ๊กก็เริ่มเดินและสำรวจในตรอกซอกซอยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นโบสถ์ค่ะที่ไว้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ทางเดินเป็นช่องทางแคบๆนะคะ และก็จะเห็นวิวผ่านช่องระหว่างตึก มันช่างสวยงามมากเลยค่ะ ในเมือง Montalcino นะคะ จะเห็นร้านอาหารจำนวนมากมายค่ะ แล้วก็ร้านไวน์ค่ะ ซึ่งทุกคนที่จะมาที่นี่นะคะ มาเพื่อมาดื่มไวน์ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะที่นี่มีชื่อเสียงในเรื่องของไวน์บรูเนโรค่ะ หลายคนอาจจะได้ยินหรือรู้จักกันดีค่ะ เป็นหนึ่งในไวน์อิตาลีที่ดีที่สุดและได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกค่ะ Montalcino นะคะ เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องไวน์แดงชั้นดีในช่วงศตวรรษที่ 15 ค่ะ ซึ่งไวน์จะทำการหมักในถังไม้โอ๊กค่ะ อย่างน้อย 5 ปี จากองุ่นแดงซานกิโอเวเซที่ทำการปลูกในท้องถิ่นค่ะ จะว่าไปแล้วนะคะ การนั่งอยู่บนเมืองบนยอดเขา เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศยุคกลาง พร้อมกับจิบไวน์แดงรสเลิศสักแก้ว เป็นอะไรที่ปรารถนาจริงๆค่ะ แต่นี่คือสิ่งที่คิดในใจค่ะ ตุ๊กขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ